ก็คือหนูก็คือหนูแหละจ้ะ
เอออืม
พี่ลิซ่าเพิ่นก็คือ
อืม
เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
แล้วก็ บ่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันนะจ๊ะแต่ว่าถ้าว่าเล่นกันน่ะก็
อืมพอ อืม
พอได้อยู่จ้ะ
อืม เป็นยังไงบ้างทัวร์คอนเสิร์ตแบบอย่างหนักเลยซ้อมหนักขนาดไหนคะ
ค่ะ ซ้อมก็ซ้อมตั้งแต่ดึกจนว่าสอดแจ้งจ้ะ
เออ
เพราะว่า มันต้องปรับเปลี่ยนโชว์หลายโชว์นำจ้ะ
อืมให้มันดีที่สุดใช่ไหมอุ๋งอิ๋ง
แม่นจ้ะ
อืมแล้วตอนนี้เรียกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็จะเต็มร้อยแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังขาดนิดๆแหน่
อืม เออพ่อโจทุ่มเทมากวันพ่อไม่สบายเลย
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้พ่อก็ไม่สบายแต่ว่าก็มีทีมงานสาวน้อยมาแทน
อืม เพลงดีใจไหมเพลงพ่อติดมาแรง
ดีใจค่ะเพราะว่าเกินคาดหมายอีหลี
เออ เออเพราะเราก็ร่วมเล่นไปด้วยเราก็ดีใจด้วยใช่ไหม
แม่นจ้ะ
เออเห็นพี่เอมมี่เขาไปดูเราที่หน้าเวทีด้วยเหรออุ๋งอิ๋ง
คะ
ล่าสุดพี่เอมมี่เขาไปเชียร์เรา
ใช่ค่ะ พี่เอมมี่แกไปดูด้านหน้าเวทีแล้วไป
เออ แล้วเราเห็นไหมตอนที่เขาไปเต้นตอนที่เราร้องเพลงอยู่หน้าเวที
คะ
เราเห็นไหมตอนที่พี่เอมมี่เขาไป เต้นอยู่หน้าเวที
เห็นค่ะ
เออเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> แล้วตอนนั้น
เขินเลยเขินอีหลีค่ะบ่รู้แล้วบ่
อืม เนี่ย
มัน
อย่างคืนนั้นองค์หญิงครับวันที่เราวิ่งสามงาน
ค่ะ
งานที่เราไปร้องอีกที่หนึ่งแล้วเราโดนดึงมือแล้ววันนั้นเราเป็นอะไรไหมตกใจไหมครับ
ตกใจอยู่จ้ะแต่ก็ต้องดึงสปิริตเจ้าของขึ้นมาคือเก่าเพราะว่าเทิงร้องเทิงร้องเทิงจะจับมืออั่น
อืมอืม อืม
FC ด้านหน้าเวทีนำจ้ะแต่ว่า
อา
พี่เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจเพราะว่าคนข้างล่าง
เออ
ด้านหน้าเวทีนั่น คนเยอะ
อืม
ตำเขาเจ้าตำกันนะจ๊ะ
อืมจริงๆจริงๆแล้วเราเคยโดนแบบนี้บ่อยไหมองค์หญิง
ตั้งแต่เข้าวงการก็ หลายอยู่จ้ะ
เหรอแล้วปกติเราดูแลยังไงดูแลตัวเองยังไงเห็นครั้งนี้ก็คือมีพี่หมอนอิงคอยประกบเราทางพ่อโจก็คอยมองตลอดเลย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อืม
เพราะว่าบ่รู้ว่าด้านหน้าเวทีเพิ่นเมาบ่เมานะจ๊ะเพราะว่าหลายคนแม่นบ่จ๊ะขอจับมือ
อืมอืม อืม
แล้วก็พยายามเบี่ยงออกอยู่แต่
เออ
คือ <chuckles> มันชุลมุนกันนะจ๊ะ
เออๆจริงๆแล้ววันนั้นมันล้มแรงไหมครับ
ก็ไม่แรงเท่าไรค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่เราล้มเราได้มีการบอกกับทางแฟนคลับว่ายังไง
หนูบอกว่าอย่าดึงนะคะ <chuckles>
เออ <laughs> แล้วก็โชว์ต่อทุกคนให้ความร่วมมือดีไหมครับ
แม่นค่ะ พี่ๆพ่อๆแม่ๆด้านหน้าเวทีก็เพิ่นก็ให้ความร่วมมือดี
อืมอืม เราอยากบอกอะไรไหมแบบว่าเออวันหลังแตะหนูได้นะเออให้กำลังใจหนูได้แต่แบบอย่าดึง
ค่ะหนูก็อยากให้พ่อๆแม่ๆ FC ลางคนเพิ่นก็คลั่งนะคลั่งอีหลีจ้ะแบบ
อืมๆ อืม
คลั่งจนว่าอยาก
เออ <laughs> เออเออ
ดึงมือไปหอมนะจ๊ะจั่งซี้นะ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของพ่อๆแม่ๆ
เออ
FC อยู่แต่ว่าก็
อืม
เราก็ต้อง save ศิลปตัวเรานำเพราะว่า
อืม เออ
เผื่อล่ะ หงายหน้าลงไปไว้แล้วสิรับผิดชอบ
เออถ้าอยากเห็นหนูร้องเพลงต้องอย่าดึงหนูเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหนูไม่ได้ร้องเพลงให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างกับกระแสชุดที่ปล่อยออกมาเขายกให้เราเป็นลิซ่าน้อย
โอ้
อ๋อ
ก็คือหนูก็คือหนูแหละจ้ะ
เอออืม
พี่ลิซ่าเพิ่นก็คือ
อืม
เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
แล้วก็ บ่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันนะจ๊ะแต่ว่าถ้าว่าเล่นกันน่ะก็
อืมพอ อืม
พอได้อยู่จ้ะ
อืมพอคนเอามาเปรียบเทียบแล้วมัน
มันก็
แบบ
มีกระแสดราม่ามาแหน่อะจ้ะแต่ก็
มี อืม
หล้าก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่า FC ของพี่ลิซ่าด้านนั้นก็มี
อืม
FC หล้าก็มีคือกัน
อืม อืม
ก็ต่างคนต่าง
อืมอืม
เพิ่นก็แค่อันนี้ซื่อๆนะจ๊ะแบบ
อืม เออ จริง
บ่ได้ว่าสิเอาไปเปรียบเทียบกับพี่เพิ่นนะจ๊ะ
เออจริงๆเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบอยู่แล้วเราก็คือแต่งในสไตล์ที่เป็นของเราอืม
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ คือมื้อนั้นน่ะพากันเฮ็ดเล่นซื่อๆนะจ๊ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วจริงๆแฟนคลับเราชอบไหมสำหรับชุดสีทอง
ก็ ชอบค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูก็บ่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบเนาะค่ะ
อืมอืมอืมเพราะมันไปไกลมากหลายๆที่เอาไปลงเออแต่เรา วอนว่าอย่าเปรียบเทียบอืมให้เราเป็นเราเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่า พี่เพิ่นก็ เป็นพี่เนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
หล้าก็เป็นหล้าเพราะว่าหล้าก็บ่อยากเอาไปเปรียบเทียบกับพี่เพิ่นนะจ๊ะ
อืม อืมอืมหนูหนูเป็นหนูดีกว่า เออแล้วเราทำไมชุดนั้นถึงออกมาครับทำไมถึงตั้งใจปล่อยออกมามันจะเป็นเพลงของเราหรือว่ายังไง ชุดสีทอง
ชุดสีทองน่ะเป็นชุดที่แม่รักเพิ่นตัดให้จ้ะ ก็
อ๋อ
เลยลองใส่ให้เพิ่นเบิ่งมื้อนั้น
อ๋อใส่ถ่ายรูปลองไอ้นี่ดู
แม่นจ้ะมื้อนั้นเป็นคอนเสิร์ตนำจ้ะก็เลยใส่ขึ้นคอนเสิร์ตเลย
อ๋อ อาอันนั้นเราไปการใส่ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยเปล่าครับ
แม่นจ้ะ
เออ
ได้มามื้อแรกก็ใส่ขึ้นเลยจ้ะ
เออทีนี้แล้วตัวเราเองชอบไหม
ที่แรกหล้าก็บ่มั่นใจแต่ว่าใส่ออกมาพ่อกับแม่แล้วก็พี่เพิ่นบอกว่างาม
เออ เออก็ชมใช่ไหม
แม่นจ้ะเพราะว่ามันขึ้นไฟแล้วมัน
เออ มันสวยเออมันเป็นสีทอง
สว่างมันสวย แม่นจ้ะ
อะณตอนนี้เวทีเรา100%ยังพร้อมยังพรุ่งนี้แล้วนะ
<chuckles> พร้อมค่ะ
<chuckles> เออแล้วสุขภาพเราพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมเนาะ <chuckles> อะอย่างวันนี้เห็น9โมงมาตอน9โมงเช้าปล่อยเพลงอะไรออกมา
หมอลำ ลำเพลินไอดอลโชว์ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วเมื่อวันก่อนของพ่อคุณพ่อโจ
ของพ่อแม่ค่ะเมื่อวันก่อนนั่นเป็นเพลงของพ่อโจค่ะผลงานเพลงฮักสาวคาวแม่จ้ะ
อ่า อ่าแล้วตอนนี้ได้ดูไหมว่าไปกี่แสนแล้ว
หนูยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่าพ่อบอกว่ายอดวิวมันขึ้นดี
ขึ้นไหม
แม่นค่ะเพราะว่าเบิ่งเมื่อวานนั้นตี
เออ
3มาแลงจ้ะ
เออเออพอเราเห็นแบบติดสาวมาแรงดีใจไหม
ดีใจจ้ะดีใจแทนพ่อเพราะว่า
เออ
ก็เกินความคาดหมายอยู่
อืมเพราะมันจะเป็นเพลงสุดท้ายที่พ่อปล่อยในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหม
แม่นค่ะ
เพราะตอนนี้พ่อก็ทำช่องใหม่
เฮ็ดช่องใหม่แล้วค่ะ
เออ ฝากแฟนๆให้ไปติดตามช่องใหม่แล้วก็ฟังเพลงของพ่อหน่อย
ค่ะฝากช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะเป็นช่องใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อ